สวัสดีค่ะวันนี้จะแนะนำแกงคาเลของญี่ปุ่นนะคะเนี่ยหมูหมูสันนอกและคอหมูลวนไว้แล้วเรียบร้อยตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมลูกเตา๋าลวนกับเกลือแค่นั้นแครอทแล้หันหั่นเฉียงไม่ต้องหั่นสวยสไลด์แล้วก็มีกระหล่ำม่วงค่ะเป็นสี่เหลี่ยม มันฝรั่งชิ้นใหญ่หน่อยพอมันโดนนะ้ำมันก็ละลายค่ะแล้วก็มีหอมหัวใหญ่ทำให้หวานมีฟักทองบ้านเราด้วยเพราะมันอร่อยมันนัวฟักฟักทองบ้านเรา apple ปปค่ะ apple ปปหั่นสี่เหล,ลูกหนึ่งได้หกชิ้นเนี่ยแปดชิ้นได้แปดชิ้น apple t ปปก k i ถัวแขบถัวแกเห็ดโอเคนะคะจะเริ่มทำการจะต้องผัดก่อนเนี่ยเครื่องปรุงมีแค่นี้มีตัวนเนี้ยกับเนียเตรียมไปแล้วทุกครั้งที่ผัดจะต้องใส่เกลือด้วยนิดหน่อย เค okay, นะคะอันนี้ผัดผัดหมูไปแล้วเราได้หมูแล้วทีนี้เราก็เตรียมน้ำซุปด้วยน้ำซุปเราก็เตรียมก็ใส่หมูไปได้เลยเพราะเราผัดไปแล้วประมาณเนี้ยให้เราจะผัด ทีนี้เราจะผัดเราจะผัดผักใส่น้ํามันไปหน่อยนึงไม่งั้นกระทะไหม้ค่ะเป็นตัวรอเลื่นเราเริ่มจากการอันนี้เราใส่เราผัดอันนี้ไปก่อนมันง่ายค่ะเ,เตรียมไว้แล้วผัดให้มันหอมเกนกระทะและอย่างนี้ ทำให้มันกลดดเพราะว่าเราใส่ผักหลายอย่างถ้าเราใส่ไปพร้อมกันเนี่ยก็เต็มหม้อเราแล้ว,ลวเนี่ยผัดให้มันกลดมันก็ยุบลงไปก็ได้เพิ่มเพิ่มพื้นที่อาจจะพูดเสียงไม่ชัดเพราะว่าเราปิดจมูกพูดโอเคนะคะเนี่ยผัดเยอะแยะพอพอผัดลงไปแล้วมันก็ มันสลวดลงไปให้มันฉลวดเราก็ค่อยใส่ในน้ำซุปท,ทุกครั้งที่เราผัดก็ใส่เกลือไปด้วยนิดหน่อยใส่เกลือนิดหน่อยนะคะเริ่มน,นิ่มแล้วพอนิ่อพอรัวนิ่มสลวดแล้วเราก็ ต้มเลยอันนี้เราจะใส่หนื้อไปก่อนใส่เน้อเปกะะ่อนได้คับ นแล้วก็ใส่เนื้อไส่ผัดทุกอย่างแล้วเราก็เอามาทุนส่วนเครื่องแกงของเขาน่ะเราจะใส่ถังเราไม่ต้องรีบร้อนใส่เครื่องแกงใส่ทีหลังอันนี้ก็จะผัด ต้องผัดทุกอย่างผัดให้มันสลดให้มันนียนแล้วเราก็้าไปต้มเกลือทุกครั้งไปต้ม นะคะเราจะผัดไปเรื่อยๆเราจะให้ดูตอนสุกแล้วนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ